ก็นี่ก็คือเพจหมอปุญนะครับสักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ คนนี้นะครับสักไปแล้วสองรอบวันนี้รอบที่สาม
สองรอบอันนี้รอบที่สาม
มันปังยังไงครับเดี๋ยวลองเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
ค่ะก็ค้าขายนะคะ ก็ลูกค้าเยอะ ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีโชคมีลาภ
มีโชคลาภ
อืมแทบจะทุกงวด
แตก
แทบจะทุกงวด
อ่า อ่า
บนล่างเลย
อ่าแอดมินขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะแตกต่างจากก่อนมาสักยังไงคะ
มากเลยเมื่อก่อนนี้คือโควิดเนาะ
ครั้งแรก ค่ะ
ก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่
อืม
พอดีน้องสาวกับน้องเขย
ค่ะ
รู้มาจากน้องสาวกับน้องเขยเขา
เขาแนะนำ
อืม
มาทำก่อนแล้วทีนี้
เขาคือเขาทำก่อน
เราไปหาเขาที่บ้านอ่าก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนนี้เขาก็แย่เนาะวิ่งขายของมันไม่ดีขึ้นอ่ะอ่าก็เลยว่าไปทำอะไรมาทำไมแค่ไม่ถึงเดือนเจอกันไม่ถึงเดือนทำไมถึงแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือก็เลยถามเขาเขาก็เลยเอาให้ดู
ครับ
อ่ะเราสนใจละ
ลังเลอยู่นานไหมครับตอนตอนที่
ไม่ลังเลเลย
ไม่ลังเลเลย
คือมันไม่มีอะไรละเราต้องตัดสินใจละที่จะทำ
ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนมันมันก็โควิดเนาะ
<laughs> ใช
ห่ลายๆหลายๆเอ่อกิจการหลายๆ
ใช่ใช่
ทุกอย่างนะครับก็ก็เจอวิกฤตกับโควิด
วิกฤตอย่างนี้เขาแนะนำมาเปิดเพจให้เลย
แล้ว ครั้งแรกที่สักไปนี่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงนี่นานไหมคะ
โอ้โห สักประมาณวันที่สิบสี่หรืออะไรนี่แหละที่แปดหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ
อ่าร้านแว่นกองทุน
อ่า เพชรเกษมแปดสิบเอ็ด
ใช่แปดสิบเอ็ดอ่าประมาณวันที่สิบหกนะไม่มีอะไรจะเสียแล้วรู้เรื่องแล้วบนล่างเลยครับปังมากเลยตอนนั้น
รู้เรื่องเลย <laughs> ปกติเป็นคนไม่มีโชคลาภใช่ไหมคะหรือยังไงไม่ค่อยมีเลย
ไม่ค่อยมีนะตั้งแต่ตอนโควิดมาซื้อก็ติดหน้าติดหลังติดแต้มบ้างขึ้นขึ้นลงลง
จ้ะ อ๋อค่ะ
พอมาปังอ่ะไม่เคยถูกบนล่างเอาละงานเข้าละทีเนี้ยโอ้ค้าขายก็ดีขึ้น
อ่ะ แล้วทำยังไงคะแบบมันถึงได้ปังเฮงแบบนี้คุณหมอเขามีคำแนะนำยังไงที่ให้เราไปปฏิบัติบางคนสงสัยว่าอืมมันยังมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ปฏิบัติตามที่หมอสั่งไปทำตาม
นะคะ ก็ทำ
ตลอดนะอ่า
ทำตามเสมอเลย
ทำตามเสมอสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
ใช่ก็ปังนะตั้งแต่นั้นมาก็โดนโดนจนคนก็ผิดสังเกตแต่เพื่อนๆก็มาทำนะ
ค่ะอ๋อก็แนะนำ
แนะนำเพื่อนเพื่อนก็เคยมามาแล้วแต่ตอนนี้ก็อยู่ในละแวกที่เดียวกันแล้วก็ถามผิดสังเกตเห็นคือมีขึ้นเรื่อยๆมีเงินมีเงินมีทองขึ้นเรื่อยๆนะ
แล้ว ค่ะ อืม
แล้วก็โดนแทบทุกงวดติดกันเกือบจะเป็นเป็นปีเหมือนกันนะจนถึงมาปีนี้
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยกลายเป็น
ที่มาของรอบสองรอบสาม
รอบสองรอบสามแล้วซื้อที่ไหน
<laughs>
ไปหมดทุกที่
ก็
<laughs> ไปหมดทุกที่ใช่
ความรู้สึกนะครับเรื่องเรื่องราวดีๆกับของพี่หนึ่งเนี่ยทางเราไม่ได้มีสคริปต์ให้นะครับก็มามาต่อคิวลงคิว
สดๆเลยนะคะ
ก็มานั่ง
สดๆเลย
สดๆบทไม่มี
ดูก่อนก็ผมก็เลยสัมภาษณ์นะครับก็วันนี้ขอบคุณ
ไม่มี แล้วก็เลยกลายเป็นความชอบใช
<laughs> อื่ ม
ก็ก็มานะครับได้เป็นการบอกต่อหลายๆคนที่กำลังรับชมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนึ่งครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ที่เป็นสะพานบุญให้กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ